มีใครอยากจะถามอะไรไหม อ่าถามนะ
แบบ มีลูกที่แบบ หนูคงเลี้ยงไม่ดีแล้วลูกเขาเกลียด
อะไรนะ
ลูกเกลียดแบบว่า
ลูกเกลียดแม่
ใช่ไม่ไม่พูดกันเลยมาหลายปีแล้วเลย
อ่า
เราก็คือก็พยายาม ตามที่พระอาจารย์บอกอะไรอย่างเงี้ยว่าก็คือเข้าใจ
อ่า อ่า
แต่ว่าคือบางครั้งมันก็เสียใจอ่ะ
อ่า
ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
เพราะเราอยากให้เขารักเราไง แล้วเขาไม่รักเราเขาเกลียดเราเราก็เสียใจ เราก็เปลี่ยนใจอย่าไปให้เขารักเราใช่มันก็มันก็จะไม่เสียใจ เราต้องเข้าใจว่าความจริงเขาเนี่ยเป็นลูกเราเพียงทางร่างกายเท่านั้นเอง ร่างกายเขาเนี่ยมาจากเรา แต่ใจเขานี่อาจจะเป็นข้าศึกศัตรูกับเรามาในอดีตก็ได้ อาจจะเกลียดกันมาตั้งแต่ชาติก่อนนู่น พอมาเจอเราก็เกลียดทันทีเลย งั้นเราต้องแยกแยะว่าความเป็นลูกเขานี่เขาเป็นลูกเราที่ร่างกาย เขาเราให้ร่างกายเขา แต่ใจเขานี่เขาไม่เราไม่ได้เป็นแม่เขาทางใจ ทางใจนี่กรรมเป็นแม่ของเขาเป็นพ่อของเขา เรามีกรรมเป็นผู้ให้กำเนิดเห็นไหม คำว่าเรานี่คือใจ ใจของพวกเราเนี่ยมีกรรมเป็นผู้ให้กำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น งั้นเขาอาจจะมีกรรมอะไรกับเรามาในชาติก่อน อาจจะ เป็นข้าศึกศัตรูกันมา พอมาเจอกันก็เลยเกลียดกัน
แต่เราก็ไม่ได้เกลียดเขา
ก็เพราะว่าเราเราเห็นว่าเขาเป็นลูกเราไง เราก็เลยไม่เกลียดเขาพ่อแม่ไม่มีใครเกลียดลูกหรอก แต่เราต้องรู้ว่า เราไม่เกลียดที่ร่างกายของเขาแต่ใจของเขานี่เรามองไม่เห็น เราเห็นกายเขาแต่เราไม่เห็นใจเขา ถ้าเรารู้ว่าใจของเขาเป็นข้าศึกศัตรูเราเราอาจจะ อาจจะเกลียดเขาก็ได้ แต่เราไม่เห็นใจเขา เราเห็นร่างกายเขาเราก็เลยรักร่างกายเขา เข้าใจไหม
คือก็
แล้วเราต้องแยกออกจากสองกันสองส่วนเพราะเรามีทั้งร่างกายและใจ ร่างกายนี้มันเป็นเพียงแต่ผู้รับใช้ใจอีกที ใจเป็นผู้สั่งให้ร่างกายพูด ใจเกลียดใครมันก็จะพูดไม่ดีกับคนนั้น งั้นใจเขากับใจเรานี่อาจจะมีอดีตกันมาไม่ดี เป็นเวรเป็นกรรมกันมา ก็เลยไม่รักเราไม่ชอบเราเกลียดเรา
มันก็เหมือนกับว่าเราก็เลยเข้าไปยุ่งอะไรเขาไม่ได้เลย
อ่านั่นแหละก็เมื่อกี้เทศได้ฟังไงเป็นอนัตตา เขาไม่ใช่ของเรา เราไปสั่งไม่ได้ไปห้ามเขาไม่ได้ อนัตตาแปลว่าสั่งไม่ได้ห้ามไม่ได้
ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปแคร์คนอื่นใช่ไหมคะว่า คือในเมื่อว่าเรายิ่งไปยุ่งเขาเขาก็จะยิ่งทำตัวให้แย่ลงแต่คนอื่นก็จะมองว่า
คือ คือเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำไปสิเลี้ยงเข้าไปในฐานะที่เป็นแม่เป็นลูกอะไรก็เราก็ทำหน้าที่ของแม่ที่ดีไป เลี้ยงลูกส่งเสียให้เขาเล่าเรียนไป ส่วนเขาจะรักเราหรือไม่รักเรานี่เราอย่าไปอยาก อย่าไปอยากให้เขารักเรา ที่มันเหมือนกับการทำบุญโยมมาทำบุญนี่โยมอยากให้อาตมารักโยมหรือเปล่า ก็ทำแบบนั้น เราเราทำเพื่อเราเราเลี้ยงเขาแล้วเราได้บุญ เรามีความเมตตาเรามีความเสียสละมีการแบ่งปัน เราได้ทำทานให้คิดอย่างนี้ ส่วนเขาจะเห็นบุญคุณของเราหรือไม่เขาจะมีความกตัญญูหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องของเขา เราก็สอนได้ถ้ายังมีโอกาสก็ถ้าพาให้เขาไปบวชเณรได้ก็บวชเณร เผื่อเพราะเวลาเข้าวัดเข้าวาจะได้ฟังเรื่องดีๆมาอบรมบ่มใจเขาให้เขา มีธรรมะทำให้เขาเห็นผิด ให้เขาเปลี่ยนจากความเห็นผิดเป็นชอบนี่มามาเห็นถูกได้ แทนที่จะไปโกรธแม่เกลียดแม่ ทางวัดก็จะสอนให้รำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพ่อของแม่
มันมันตรงกันข้ามหมดเลยถ้าหนูเข้าไปยุ่งอะไรเขาเงี้ยเขาก็ด่าแบบไปทางนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราเราถอยดีกว่า
ถ้ามันสายเกินแก้ก็ต้องปล่อยไป ก็ทำใจไปคิดว่าตายจากกันไปก็แล้วกัน เดี๋ยวไม่ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องตายจากกันอยู่ดี ตอนนี้ก็ให้มันตายตายตอนเป็นเนี่ย จากกันแบบตายแบบเหมือนก็เหมือนกับว่าเขาตายไปแล้ว ถ้าเราไม่ไปหวังอะไรจากเขาเราจะไม่ทุกข์ ความจริง เราไม่ไม่ไปรักมันสบายกว่าจะได้ไม่ต้องไปทุกข์กับมัน ที่เราไปทุกข์เพราะเรารักมัน พอรักมันก็อยากจะให้มันรักเรา พอมันไม่รักเราเราก็เลยเสียใจ เราอย่าไปรักมันเลยเลี้ยงมันเหมือนเลี้ยงหมาตัวหนึ่ง ท่านเลี้ยงหมาจรจัดด้วยไม่ใช่หมาขี้เรื้อนด้วย เดี๋ยวหมาสวยก็ไปรักมันอีก คิดว่าเป็นกรรมของเรา มันคิดว่ามันเป็นเป็นหน้าที่ของเราในฐานะของผู้เป็นมนุษย์จะต้องทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ เราไม่เป็นเดรัจฉานไม่ใช่คลอดแล้วก็ทิ้งให้มัน หากินของมันเอง เราเป็นมนุษย์เราก็มีหน้าที่จะต้องเลี้ยงดูให้มันเจริญเติบโต ให้มันมีความรู้ความฉลาด
คือความห่วงหลายๆอย่างหลายๆอย่างที่ว่าการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ได้ดีแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะแต่ถ้าเกิด เขา โดนจับเรียนไม่จบอะไรอย่างเงี้ยมันมีความห่วงอยู่ตรงเนี้ยเราก็ต้อง
อืม
ปล่อยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่ามันยังไม่เกิด เราไปคิดมันเองบางทีมันไม่เกิด อันนี้อาจจะทำให้เขาเกลียดเราก็ได้เพราะว่าไป ไปยุ่งมากเกินไป
ไม่ได้ยุ่งเลยค่ะ
เลย
ไม่ได้เขาเขาไม่ให้พูดเลย
ไม่พูดก็ไม่พูด
ค่ะ
ที่เขาไม่พูดเพราะเราไปพูดก่อนใช่ไหมเขาถึงบอกให้ไม่ให้พูด
คือไม่ว่าจะสนทนาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเขาคุยกับพ่อแล้วเราก็แบบว่าขอมีส่วนร่วมนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ถามความเห็นไม่ต้องมาพูด
เออ
ก็แบบว่ามีว่าบอกพ่อว่าเอาผู้หญิงคนนี้ออกไปจากชีวิตได้ไหม
เออเอาก็ถ้าเขาต้องการอย่างนั้นก็ออกไปสิเหมือน คนมีต้องเป็นล้านเป็น เป็นพันล้านเสียไปคนหนึ่งมันจะไปมันจะไปเดือดร้อนตรงไหน ใช่ไหม ก็อย่าไปสนใจมันก็แล้วกันคิดว่าตายจากกันไป ดีเราจะได้ไม่ต้องมากังวล เวลานอนจะได้ไม่ห่วงว่ามันจะกลับบ้านหรือยัง มันไปข้างนอกไปไปเจอเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า ไม่ต้องไปคิดถึงมัน
เราเราก็ยังหวั่นไหวคงไปแคร์คนอื่นว่าเขาพูดว่าเหมือนกับว่า เราก็ปล่อยปละละเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้ทำหน้าที่แม่
คนอื่นเขาไม่รู้เหมือนเรารู้อ่ะ เรารู้ว่าเราแคร์จะตายไป คนอื่นเขาไม่รู้ก็เรื่องของเขาเลย เขาจะว่าไงเขาก็รู้ไปตามที่ภาษาเขา เราเนี่ยแคร์เขาจะกระทั่ง แคร์ไม่ได้แล้วไม่ใช่ไม่แคร์ แคร์จนกระทั่งเขาไม่ให้แคร์นั้นจะ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของชาวบ้านชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่อง ของเรา ใช่ไหม ก็รับฟังไปเฉยๆก็แล้วกัน ชาวบ้านเขาก็พูดไปตามความรู้สึกนึกคิดของเขาแหละ แต่เขาไม่รู้ดีเท่ากับเรารู้หรอก อะไรเป็นอะไรใช่ไหม งั้นก็ ปล่อยเขาว่าไปแล้วขอบใจเขาไปสาธุไป ไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปอธิบาย เพราะอธิบายให้คนตาบอดฟังอธิบายไงมันก็ไม่มองไม่เห็นอยู่ดี ข้อสำคัญที่ให้เราต้องทำใจให้ได้ หยุดความอยากเขาอยากให้เขารักเราหยุด ความอยากอะไรต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องกับเขาอย่าไปมีความอยากกับเขาเลยจบ เขาจะเป็นจะตายเขาจะดีจะชั่วก็ เรื่องของเขา ถือว่าเรา เราทำหน้าที่ของเราดีแล้วเมื่อเขาไม่ต้องการ อะไรจากเราเราก็ ก็สบายสิไม่ต้องเสียเงินเสียทองไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย เหมือนโยมเอาเงินให้ให้คนแล้วคนก็บอกเขาไม่เขาไม่ต้องการโยมจะทำไงกับเงินก้อนนั้นนะ เก็บไว้ดีกว่าเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้ เอาความเมตตาไปให้กับอย่างที่อื่นก็ได้
เด็ก
นะ